เอาละครับท่านผู้ชมครับเราไปดูเรื่องราวดีๆครับอันนี้พี่จ่าไข่เจียวนะครับก็คือดาบตำรวจนะครับธนวัฒน์นะครับห้างวงเป็นผบหมู่งานจราจรของสภ.ตะพานหินจังหวัดพิจิตรครับใช้เวลาหลังเลิกงานเนี่ยทำอาชีพสุจริตด้วยการขายไข่เจียวบุฟเฟ่นะครับจนกระทั่งลูกค้าเนี่ยแน่นทุกวันเลยทีเดียวไปดูกับเรื่องราวนี้ครับผู้สื่อข่าวของเราได้มีการรายงานว่าดาบตำรวจธนวัฒน์นะครับห้างวงอายุสามสิบสองปีเป็นผู้บังคับหมู่นะครับงานจราจรของสภ.ตะพานหินจังหวัดพิจิตรครับทุกวันเนี่ยปกติอ่ะเวลาราชการเนี่ยก็จะปฏิบัติหน้าที่ด้านการจราจรในพื้นที่ที่ได้รับมอบหมายนะครับหลังจากที่เลิกงานประจำแล้วเนี่ยก็จะกลับนะครับไปทำการเปลี่ยนเสื้อผ้าที่บริเวณแฟลตตำรวจนะครับจากนั้นครับก็จัดเตรียมอุปกรณ์ในการขายไข่เจียวหมูสับนะครับให้พร้อมแล้วก็นำใส่รถเข็นครับเข็นออกมาจากบริเวณแฟลตตำรวจสะพานหินแล้วก็ออกไปที่บริเวณปากซอยราวๆสักสองร้อยห้าสิบเมตรเพื่อทำการตั้งรถเข็นที่บริเวณหน้าร้านสะดวกซื้อบริเวณเชิงสะพานลัดลาดลังสรรค์นะครับในเขตเทศบาลเมืองตะพานหินพอตั้งร้านเสร็จก็ทำการขายไข่เจียวหมูสับบุฟเฟ่นะครับซึ่งโดยทางด้านนะครับดาบตำรวจธนวัฒน์เนี่ยได้เล่าให้ฟังว่าอย่างนี้ครับว่าหลังจากที่เลิกงานเนี่ยก็ประมาณสักห้าโมงเย็นเนี่ยหลังจากถ้าตนเองเนี่ยไม่ติดภารกิจใดๆก็จะออกมาขายไข่เจียวบุฟเฟ่ทุกวันนะครับซึ่งเป็นอาชีพเสริมโดยไม่ต้องไปรบกวนเงินเดือนประจำและเงินเดือนนะครับประจำเนี่ยที่เก็บสะสมเอาไว้รายได้จากการขายไข่เจียวเนี่ยก็พอใช้กับชีวิตประจำวันนะครับทางด้านดาบตำรวจธนวัฒน์ครับยังบอกอย่างนี้เลยว่าอยากให้พี่น้องข้าราชการตำรวจเนี่ยที่สามารถจะประกอบอาชีพเสริมได้นะครับโดยไม่ต้องทำอาชีพอื่นที่ต้องบอกว่าแม่มันกัดกินหัวใจนะครับแม่ทั้งทั้งที่โดยประชาชนทั่วไปเนี่ยให้การต้อนรับด้วยแล้วบอกเลยว่าตนเองเนี่ยขายมาที่บริเวณตลาดสะพานหินเนี่ยขายมาแล้วกว่าสามปีนะครับลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นนักเรียนและก็ประชาชนโดยทั่วไปนี่ต้องบอกเลยว่าพี่ดาบคนนี้นะครับแหมหลังจากเสร็จภารกิจงานจราจรเนี่ยก็ทำการเข็นแล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้านะครับมาขายไข่เจียวแบบบุฟเฟ่นะครับซึ่งลูกค้าเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักเรียนและก็ประชาชนในราคาถูกด้วยกล่องละ ยี่สิบห้า บาทนะครับซึ่งต้องบอกอย่างนี้เลยว่าแหมภาคภูมิใจมากนะครับนี่ต้องบอกว่าไม่อายทำกินไม่หมิ่นเงินน้อยนะครับเหตุการณ์อะไรนี่ก็บอกว่าทำได้หมดแล้วก็ตัวเองเนี่ยชอบนะครับในการปรุงอาหารด้วยไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนกันนิดหนึ่งครับ
นวัฒน์ห้างวงนะครับ สังกัดผบผบหมู่ งานจราจรสภ.ตะพานหินจังหวัดพิจิตรครับ เลิกงานนะประมาณห้าโมงเย็นนะครับของทุกวันนะถ้าไม่ติดภารกิจใดๆนะครับก็จะมาขายนะในในทุกๆวันเลยนะครับ หลังเลิกงานนะ นะครับก็เป็นอาชีพเสริมนะ
มีเมนูอะไรบ้างครับ
ที่ร้านนะครับที่ร้านก็จะมี เป็นข้าวไข่เจียวบุฟเฟ่นะครับบุฟเฟ่เครื่องสามารถ ใส่อะไรก็ได้นะครับภายในแก้วแก้วนี้นะหนึ่งแก้วนะครับก็คือตักได้ทุกอย่างเลยนะครับ ก็จะมีนะครับหมูสับมีหมูยอมีปูอัดนะมีไส้กรอกมี เห็ดเข็มทองมีข้าวโพดนะครับมี แครอท หอมแดงหอมใหญ่ต้นหอมพริกชะอมแล้วก็โหระพาเนี่ยมีเยอะมากๆนะที่ร้านนะครับมีประมาณ สิบกว่าอย่างนะครับเครื่องนะให้เลือกให้เลือกใส่กันได้เลยนะครับตามใจชอบนะใครชอบอะไรก็ใส่อันนั้นนะครับ
แล้วขายยังไง
เริ่มต้นนะครับราคาเริ่มต้นที่หนึ่งฟองนะยี่สิบห้าบาทนะครับสองฟองก็คือสามสิบห้าบาทนะครับแล้วก็ถ้าเพิ่มกะเพราลงไปด้วยนะครับก็เพิ่มไปอีกสิบบาทนะครับ ประมาณนี้
แล้วทุกวันวันละใช้ไข่ประมาณกี่ฟอง
หนึ่งวันนะครับ ใช้ไข่โดยเฉลี่ยประมาณ สี่แผง โดยประมาณนะครับหรือ มากกว่านั้นอาจจะเป็นห้าหกอะไรอย่างนี้ประมาณนั้นครับแล้วแต่บางวันนะแต่พื้นฐานเลยก็คือประมาณสี่แผงนะครับ เรื่อง เรื่องสูตรแล้วก็ความถนัดนะครับในการ ทำอาหารนะ มัน มันเป็น เรียกว่าผมเป็นคนชอบ ทำอาหารอยู่แล้วนะครับโดยโดยส่วนตัวผมเป็นคนชอบทำอาหารอยู่แล้วนะเพราะว่าต้องขอขอบคุณนะคุณแม่นะครับที่บ้าน ที่ชอบทำอาหารแล้วผมก็ไปเรียนรู้สูตรจากคุณแม่มานะครับ แล้วข้าวไข่เจียวเนี่ยผมทำเองเป็นประจำอยู่แล้วนะครับโดยปกตินะทำกินแทบจะทุกวันอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยผมผมอยู่ที่กรุงเทพ ประจำอยู่ที่กรุงเทพนะครับก็ได้กินข้าวไข่เจียวอยู่เป็นประจำอยู่แล้วเกือบทุกวันเพราะว่าทุกตอกซอกซอยในกรุงเทพจะมีอยู่แล้วนะข้าวไข่เจียวนะแล้วผมก็ มีวันหนึ่ง ผมรู้สึกว่าอยาก ตั้งแต่ย้ายกลับมาที่บ้านนะครับ ก็รู้สึกว่า อยากกินข้าวไข่เจียว เป็นปกติที่เคยกินทุกวันนะครับ แล้วคราวนี้ <laughs> ก็ขี่รถออกไปในตลาดแล้วซึ่งมันมันไม่มีร้านขายข้าวไข่เจียวแบบนี้เลยร้านไข่ข้าวไข่เจียวแบบบุฟเฟ่ที่ที่เราเคยกินที่กรุงเทพนะครับไม่มีเลย ก็เลย มานึกว่าเอ๊ะทำไมเขาไม่ขายทั้งๆที่มันเป็นเมนูที่มันสามารถทำได้ง่ายที่สุดแล้วแล้วก็กินได้สะดวกที่สุดแล้วนะครับก็เลย ตัดสินใจนะวันนั้นเลยนะครับก็เลย ทำขายเองเลย
แล้วรายได้ระหว่างรายได้ประจำกับรายได้เสริมเป็นไง
เอ่อ รายได้หมายถึงว่าจะจะให้ผมเปรียบเทียบหรือไง ก็คือรายได้นะครับต้องบอกเลยว่ารายได้จากอาชีพเสริมนะการขายข้าวไข่เจียวบุฟเฟ่ของผมนะครับในแต่ละเดือนนะต้องบอกว่าเพียงพอนะครับเพียงพอต่อการ ใช้จ่ายภายในครอบครัวนะครับจุนเจือครอบครัวเนี่ยต้องบอกว่ามันเพียงพอเลยแหละไม่ไม่ไปแทบจะไม่ไปเบียดเบียนเงินเดือนด้วยซ้ำนะครับ ซึ่งก็จะเป็นเงินเดือนก็จะเป็น เอาไว้ เก็บไว้สำรอง ในการใช้จ่ายในเดือนถัดไปอะไรประมาณนั้นนะครับส่วนรายได้หลักๆเลยก็คือมาจากการขายข้าวไข่เจียวล้วนๆเลย ครับผมก็อยากให้พี่น้องนะครับข้าราชการนะครับตำรวจอย่างเราๆนะสามารถ ประกอบอาชีพเสริมได้นะครับ โดยนะไม่ต้องไปทำอาชีพอื่นที่ มันไม่สุจริตนะครับ เราสามารถประกอบอาชีพสุจริตได้นะครับเหมือนประชาชนทั่วไปเลยนะ เพียงแค่ขอแค่เรา
ที่ขายมานานเนี่ยครับ
ไม่อายในการทำกินแค่นั้นเอง
ขายมานานเนี่ย
ขายมา
แม่พ่อค้าไข่เจียวนี่ต้องบอกว่าหน้าตาดีด้วยนะครับ ลูกค้าสาวๆก็คงจะแน่นร้านเหมือนกันนะครับ